สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้เลิกงานแล้ว หิวข้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยำขนมจีน ยั่วๆเลยจ้ะ ไก่ยอทำเอง เฮ็ดมาโลกโปกเป็ดกับพี่น้อง บ่ได้ เฮ็ดดีดอกแซ่บคือเก่า แต่ว่าแซ่บๆพี่น้อง อืมนัว ให้ลูกเฮ็ดให้ดอกว่า บ่ได้เฮ็ดเอง เพราะว่าพาไปตลาดอยู่ อืม ครับ พี่น้องเมื่อได้กินลืมบอกผัก ผักเขาก็สิมี ถั่ว อืม เจี๊ยบไม่ได้ลวกพี่น้องกินสดๆเลย อันนี้ก็คือ ผักอ่า ผักอีหยังล่ะพี่น้องผักหอมตัวนี้ใหญ่ไหมพี่น้องใบใหญ่ๆไหมเห็นไหม ของฝรั่งไหมค่ะ แล้วก็ อืมค่ะสามสหาย <laughs> สีแล้วก็ ผักชีลาวเด้อค่ะเด้อ หอม หอมแดงฝรั่ง แซ่บพี่น้อง ลิ้นยำใส่ ปลาทูน่าเครื่องกระป๋องแล้วก็ นี่ค่ะ ไก่ยอ อืม อันนี้ผักเก่าของบ้าน แครอทกับ กะหล่ำ หั่นไว้ มาเด้อพี่น้องเด้ออู้แซ่บ อืม กระเจี๊ยบ <coughs> บ่ลวก บ่ลวกก็แซ่บพี่น้อง แต่ถ้าลวกนี่เพิ่นสิหวานบ่ อืม ค่ะ ผักอันนี้ หอมฝรั่ง ได้บ่ได้กินโดนโดนโดนแล้วพี่น้อง พอมากินก็แซ่บคิดอยากไหมพี่น้อง อยากใช้ยำขนมเส้นก็น่าคือสิแซ่บเพิ่นว่า แซ่บดีเลย อืม อืม บ่ปากบ่เว้าแล้วพี่น้อง หิวจัด อ่ามากินน้ำกัน อืม อืม แบบไร น้ำบุบรีคือเก่าพี่น้อง อืมแซ่บลูกแค่ไหนน่ะ แซ่บพี่น้องไก่ย่อ อ่าเบิ่ง ลิ้นหั่นบักพริกใส่ สองสามหน่วย สีสัน <laughs> แล้วก็ใส่พริกพริกป่นนะพี่น้อง บ่เผ็ดดอก สำหรับคนกินเผ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับ ลิ้นกับเผ็ดอยู่ อืม ครับ หอมอันนี้หวานหวานเลยพี่น้อง อืม หวานค่ะ อืมหอมอันนี้มันสิแซ่บอยู่หม้องกลางๆมันนี่ อืม หวาน หอมอันนี้ก็หวาน ถั่ว นี่สลัดฝรั่ง อืม ว่าบ่เผ็ดจิพี่น้อง พริกนอนอยู่ล่างพุ่น หั่นใส่ซื่อๆดอกบ่กิน อืม แซ่บฮะ มื้อนี้หิวหิวพี่น้อง เป็นหยังคือหิวติ มาฮอดบ้านแล้ว ตอนเลิกงานน่ะรีบแวะไปหาลูกโรงเรียนบ่ นี่ก็มาฮอดบ้าน อันพ่อใหญ่นี่ เราพาออกไปตลาดอีก อืม ก็เลยพากันไปตลาดอีกพี่น้อง หิวแห้ง ปกติเลิกงานมาแล้วจะมาหาเฮ็ดกินแม่นบ่คะ เพราะว่าริมบ่ได้ฮ้อนเข้าไปกินโรงงานเนาะ กินต้มไข่เสื้อ อืม ครับ กินน้ำนี้ก็แซ่บพี่น้อง ขนมเส้นขาดบ่ได้ อยู่เรือน ขาดบ่ได้เลย อืม อืมหอม อืม เบิ่งบ่าเอ้ยอยู่นี่ก็ยังอยู่ แล่นไปเอาใหม่อยู่ แม่ยำถือบักพริก พริกบ่นะ มาเลยพี่น้องจ้ะ อืม ครับ อืมเข้ากัน อืม อืม เสียงดังแอ้ว่ามันรถเบรก อย่างนี้ น้องเอ้ยผัก อืมผักชีลาว งามงาม ผักชีลาวอัน เธออยู่ตลาดฝรั่งได้พี่น้องว่าเป็นตลาดไทย อืม อืม อย่าว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ อืมจ้ะ กินก่อน อืม หวาน มัก ไม่มากมัก เอาเบิ่ง แต่ว่านเลยบ่กินกินไม่เฉย อืมบ้าเฮ้ย อืม สำหรับพี่น้อง อืมเอ้าอุ้ยตกหมกชนล้น อืม อืมกินก็ ที่ไหน อืม อืม ทุกคนค่ะ ลองฟัง อืม ที่หอมอันนี้ อืม เล่นกินบ่เป็นเลยพี่น้อง มักอันนี้ มักอันนี้ พี่น้องว่า เล่นกินเป็นน้ำไผ่ เล่นเบิ่ง YouTube ดูหลาย เบิ่งไผ่เนาะ ยายนี่สวีเดน ยกเครดิตให้เราพี่น้อง เรากินมันแต่แซ่บแต่แซ่บแต่ว่า แลดิดแลดิดนั่นอีกินบ่เป็นอีหลี บ่มัก ซิมเบิ่งแล้ว เห็นเรากินแล้วเป็นตาแซ่บ นั่นเลยไปซื้อมาซิมเบิ่ง กินบ่ได้พี่น้องมัน มันเฟียน เฟียนครับ อืม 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 อืมแบบ พริกแดงครึ่งพี่น้อง เคี่ยวออก บ่กิน ใส่ซื่อๆ มาพี่น้องจ๋าได้ยังกินแลงกันตอนนี้เป็นเวลา สี่หกโมงแล้วพี่น้องเอ๋ย อ๋อ ตะเวน อาบน้ำ พักผ่อนเนาะพี่น้อง ทางไทยนอนแล้วล่ะ เลิกละ อืมแซ่บพี่น้อง บ่มีปลาทูดอก คือลินบอกตั้งแต่ ผู้ใดได้ติดตามที่แรกสิรู้เนาะค่ะเนาะ ลินบ่มักอันปลาทูอยู่เมืองนอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ไทยน่ะ มักอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบคน ขึ้นเครื่องลงเรือมาเมืองนอกแล้ว แช่ช่องฟรีซเด้อพี่น้อง ลินบ่มัก ลินบ่เป็น ลินว่ามัน เหม็นคาว บ่รู้อะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ แต่ลินบ่มักอีหลีปลาทูเมืองนอก ถ้าอยู่บ้านเฮาน่ะแซ่บ มันพี่น้องบ่พริก บ่กินไว้ให้ ใส่ซื่อๆแล้วค่ะ มาค่ะมา ใส่น้ำกันแซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่น ผักหลายมื้อนี้ กินบ่ทั่วถึง หลายอีหลี อืม อันนี้ก็แซ่บบ้าง ฮ้อน เหี่ยแตกพี่น้องเอ้ย หอมมันเนี่ยพี่น้องค่ะ ผัดใส่ไข่ก็แซ่บ นี่ค่ะ มันหวาน โอ้ย พี่น้องได้ยินเสียง สามีมาเล่นเหล้าอ่ะ เอาฟืนเขามาดัง ดังไฟอยู่เตาผิงเลยพี่น้อง เพราะว่า สงสัยเมื่อแรงอากาศมันสิเย็น หืมหวานกับหอม เมื่อกี้เล่นเบิ่งอยู่นี่สวีเดนกินเนาะเพิ่นคือกิน ได้แท้เพิ่นกินได้แท้ กินเลียนแบบเพิ่นนะพี่น้อง หัดกินซั่นดอกเลียนแบบ หัดกินคือเพิ่นว่าไหมพี่น้อง หัดกินไปกินมาโอ้มันละแซ่บ แซ่บคือเพิ่นว่ามันหวานไหมพี่น้อง อืม ป้า เวลาคือไว้ล่ะ น้องจ๋า ไม่สิไปเลย เวลาไปพวก หืม นั่งหน่อยหนึ่ง น้อง ไปให้ลูกกิน กินเบื่อเดี๋ยวนั่งเครียด แต่ว่าเส้นขนมจีนยังอยู่ค่ะเดี๋ยวนั่งก็เฮ็ด อันใช่ไหม อืมน้ำบลูเบอร์รี่ก็แซ่บพี่น้อง อืมเดี๋ยวจอยบ่จอยดอกพี่น้องแซ่บๆกระดาษมันเช็ดมือ อืม อืมบ่มีกินปลาแดกเลยพี่น้อง ย่องย่องเจ้าของ บ่มีคนย่องย่องเจ้าของเอา นั่นแหละค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้องพามากินยำขนมเส้น มาบอกเรา แซ่บพี่น้อง เส้นน่ะขาดบ่ได้บ่แม่นว่าตั้ง เฮ็ดคลิปแล้วกินโชว์กินหยังเด้พี่น้อง เฮียนมาเล่นเป็นสีอีหลี ลูกมันเล่นน่ะกินดี ดีถ้าไปซื้อยามใดนี่เล่นสิซื้อ ซื้อจนว่าเจ้าของร้านเขาได้แถมมาไหมพี่น้อง <laughs> ไปซื้อ เป็นสิบแล้วก็แถมไปซื้อสิบแล้วก็แถมจังซี่แม่น ร้านเวียดนามน่ะจนว่าเราเป็นหมู่กันแล้วไปยามใดนี่ฉันแถมให้เธอไปรอบสุดท้ายนี่ขนมจีนน่ะสิบ สิบขนมจีนแห้งไหมพี่น้อง สิบห่อแล้วก็แถมห่อหนึ่งเป็นสิบเอ็ดกับห่อแถมเออแล้วก็นมนมเล็กแต่ซอยเฮาน่ะแหมพี่น้อง อันเล็กแต่ซอยงาดำอหย่างแหมแถมมาไปให้ลูกเธอนำไปยามใดเราจะแถมเท่านั้น เพราะว่าโดนๆเล่นสิไปประมาณ เส้นขนมเส้นเบิดกัดเฮ้ยได้สองเดือนสิบ่ได้อยู่บ่พี่น้อง ที่เดือนกว่านี่แหละ ไปเฮียนเล่าขอโทษครับ ไปเออไปร้านเหล้าเว้าผิด เราก็บอกว่าเส้นขนมจีนเธอเบิดเธอจังมาอีกเด้อ <laughs> พี่น้องจ้า โอ้ยน้องค่ะบอกให้ฟังกินเส้นดีหรือเด้อพี่น้องอืมมาม่าบ่เท่าใดดอกค่ะแต่มาม่าแต่ก่อนลูกลูกเล่นน่ะกินดีเล่นเล่นบ่ให้กินโดนๆให้กินแต่ว่ากินขนมเส้นมันยังเป็นเขายังเฮ็ดจากข้าวจากอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะบ่มีหยังหลาย พามากินยำขนมเส้นพี่น้องเนาะทักทาย พี่น้อง อากาศหนาวเริ่มหนาวแล้วค่ะ นั่นล่ะ นี่สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ จังไดก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อันอาการปวดท้องเร่งกะ กับปวดคือเก่าล่ะพี่น้องวันจันทร์หาหมอถ้าเบิ่งว่าหมอสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะก็แต่ว่าก็ดีก็ปวดใหม่ๆมันดีขึ้นอยู่ค่ะนวดแน่กินยาแน่อิหยังเนี่ยก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักนำ บอกหัวหน้าหัวหน้าเขาก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักดอกพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายที่สิขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปหาอาบน้ำและ นอนเล่นบ่เล่นดอกเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง YouTube YouTube นี่ล่ะตอบคอมมงคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะถ้าไปบ้านได้ซาก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อไปให้กำลังใจกันลิงก็ไปคือเก่าพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณคือเก่าพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะที่จะขอตัวลาไปแล้วเว้าลายใหญ่ห่าง สวัสดีค่ะ